สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ต้อนรับในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม mini world เช่นเคย วู้ฮู้ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม mini world ด่านออปปี้กันเช่นเคยเนาะ แต่ว่าฉันชอบเล่นออปปี้แหละ ก็เลยมาถ่ายคลิปกัน ไป โอเค ไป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  ไปสิ ทำไมมึงไม่ไป คืนชีพ ไป เกือบตกแล้วเมื่อกี้อะ เมื่อกี้เกือบตกแล้ว เมื่อกี้ฉันเกือบตกค่ะทุกคน เกือบตก ไป ได้แค่ด่าน40พอเนาะ แค่40ด่านพอ อันนี้ด่านที่ 1 2 3 ฉันอยู่ด่านที่4ละ ไป ด่านที่4เอานี่ง่ายจังวะ ไปด่านที่5อุ้ย อุ้ยโดนด่าน โอ้ย ทำไมฉันโดนกันเนี่ย ด่านที่6ไป โอ้ย อีกแล้วนะ ไป คืนชีพด่านที่7ด่านที่7ค่ะทุกคนด่านที่7ด่านที่8ด่านที่8ง่ายจังเลยวะ อุ้ยเกือบตกด่านที่9ด่านที่9 9นั่นแหละ9โอ้ย อีกและไป จะมาตกซ้ำอีก เกือบตกแล้วเมื่อกี้ เกือบตกแล้ว ไปด่านที่9อ้าว อ๋อ ห้ามโดนเลเซอร์ค่ะทุกคน ห้ามโดนเลเซอร์นะ อันนี้ด่านที่9ไม่ก็ด่านที่10อะจำไม่ได้อะ โอ้ย อีกแล้วนะ จะมาโดนซ้ำอีก โอ้ย อีกนานไหม อีกนานไหม จะมาโดนซ้ำอีก โอ้ย ด่านนี้ยากมากอะด่านที่9อะทำไมมันยากจังเลยวะ ปกติด่านที่1ถึง25มันต้องง่ายไม่หรอทำไมด่านที่9โคตรยากอะ เป็นอะไรมากปะ ปะ ไป โอเคผ่านแล้วด่านที่10นี่คือ10ด่านพอเพราะว่าฉันไม่อยากเล่นเยอะอะเพราะว่าตอนนี้คือฉันต้องไปนอน ตอนนี้คือฉันอะต้องไปนอนอะเพราะว่าตอนนี้ฉันไม่สบาย โอเคแค่นี้ก็จบคลิปก่อนค่ะทุกคนก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะทุกคนก็ไม่ต้องจบคลิปก็คือบ๊ายบายไปเลยบ๊ายบาย